อีกหนึ่งเรื่องราวครับเขาบอกว่าช่วงนี้โลกร้อนแต่บางทีโลกกลมน่ากลัวกว่าโลกร้อนนิกกี้ก้อยพี่
เขาเป็นคนที่มีร้านอาหารเดียวกันที่ชอบไปกิน
อืม
มีห้างที่ชอบไปเดิน มีร้านกาแฟที่ชอบนั่งชิล
อืม
ปรากฏว่าถึงแม้ว่าเราจะเลิกลากันด้วยดีไป
อืม
ใช้สถานะความเป็นคนสนิท ไปเจอกันแบบบังเอิญแบบบังเอิญเพราะไปกินร้านอาหารที่เราเคยไปกินด้วยกันไงเราชอบร้านนี้ไง
ร้านเด็ด ครับ
ปรากฏว่าความเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ความโลกกลมครั้งนี้นิกกี้เขาก็ถ่ายถ่ายคลิปเนี้ย
สตอรี่
story ลงเลยความน่ารักแต่เราไปเจอก้อยมา exclusive เรื่องราวนี้ว่าบังเอิญโลกกลมนะอะไรยังไงเชิญครับ
ถามครับ
เออ มันก็ช่างประจวบเหมาะในช่วงเวลา ซึ่งเราอยู่ตรงนั้นนะแค่ชั่วโมงเดียวอะไอ้เคาะกระจก
อืมเลยเหรอ
คนในร้านก็มองกันไปด้วยกันเลย <laughs> เหมือนแบบ เรามองคนในร้านทั้งหมดก็อุ๊ยมองไปด้วยกัน ก็น่ารักดีในความคิดหนูนะใช่ทักทายเออทักทายกันปกติ
ก็ทักทายตามภาษาเพื่อนกัน
แต่แค่แบบเออเออตลกดีว่ะว่าเขาอะเขาเอาคนสวยมาอาบน้ำเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้คุยไงเราก็อ๋อเหรอ
เออ เออ อืม
มาวันนี้เหรอเวลานี้เหรอคนสวยก็ปกติเหมือนคนสวยเหมือนจะรู้เรื่องแต่ไม่รู้เรื่องหรอก
อืม เขายกมือถือมาถ่ายเองเลยเหรอช็อตนั้นที่เราเจอเลยบังเอิญ
เออหนูว่าสิ่งที่หนึ่งที่หนูรู้ก็คือเฮ้ยสายเลือดยูทูบเบอร์ในตัวเขามันเลิศจริงๆนะ
มันบ่อยมากเลยปะ
ใช่ เพราะว่ามันแบบยืนกันอยู่แป๊บเดียวเขาก็เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เออเพราะมันบังเอิญเจอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตลกดีค่ะก็ก็น่ารักสำหรับตัวหนูหนูยังรู้สึกว่ามันน่ารักดีเลย
อืม อืม
เพราะว่าเราเออเพราะมันบังเอิญจริงๆอะพี่แล้วเรารู้สึกว่าเออโลกนี้มันก็ต้องกว้างเนาะ
อืม อืม
วันนั้นมันก็เป็นวันที่เราไปทำอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเออก็คงก็ว่ามันก็ยังทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเจอกันมันก็ยังคุยกันได้อะไรเงี้ย
อืม ก็ยืนยันนะว่าเราก็ยังจบกันด้วยดีตามที่ทุกอย่างเห็น
ใช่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 
สืบเนื่องจากน้องโตแล้วค่ะทุกคนก้อยโตแล้วนิกกี้โตแล้วเวลาที่เราใช้ความที่เรามีอายุมากขึ้นประสบการณ์ที่ผ่านมาเพราะว่าทั้งสองก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนแรกของกันและกันนะเขาไม่ได้เพิ่งมาคบกันเขาก็ต่างคนก็เรียนรู้ว่าความรักของแต่ละประเภทแต่ละแบบแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม ครับ
สุดท้ายแล้วถึงแม้เราจะเลิกลากันไปมิตรภาพความหวังดีเวลาเราเลิกกันมองถึงเรื่องราวดีๆที่เราเราสร้างกันมาเนี่ย
อืม
มันพี่ว่ามันมันรู้สึกว่ามันมันมันเกลียดกันไม่ลงอะ
อืม
เราเกลียดกันไม่ลงเราโกรธกันไม่ลงแล้วอย่างนี้แหละค่ะแล้วเขาก็จะเจอกันแบบนี้ตลอดเพราะว่าเขามีโมเมนต์ความทรงจำชอบรักไปสนุกสนานที่เดียวกันไง
<chuckles> ไลฟ์สไตล์เขาให้เหมือนเหมือนกัน
เอ อ
นะฮะเอาเป็นเรื่องราวดีๆนะเห็นภาพเฟรมแบบนี้ก็รู้สึกสบายใจ
ใช่